สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายเล็กจะพาไปเก็บ ผักขาเนาะค่ะเนาะมาใส่ แกงบักมี่ค่ะวันนี้ยายเล็กสิแกงบักมี่ปากค่ะ ต้นผักขาก็จะอยู่หลังสวนนี่แหละค่ะ นี่ค่ะเจอแล้วต้นผักขายายเล็ก ก็สิอยู่สูงแน่เนาะค่ะเนาะ ยายเล็กจะพาเก็บ ไปใส่ แกงบักมี่แกงบักมี่แกงบักมี่ บ่ได้ตัดไว้ ตัดแป๊บเดียวก็ยาวค่ะ นี่ค่ะ เอาหยอดต่ำๆนี่นำ นี่ค่ะ แดดก็กำลังออก แนวนี้นำนะคะ เท่านี้ก็พอค่ะ พอแล้วไปค่ะ เราไปแกงบักมี่กัน นี่ยายเล็กไปเก็บผักขามาแล้วเนาะ อยู่หลังสวนตะกี้นี่ แกงบักมี่ นี่ยายเล็กได้บักมี่มา อันนี้ซื้อเข้ามาจากตลาดเดี๋ยวยายเล็กจะมาจัดการ เฮ็ดเป็นชิ้นๆเนาะจะแกงใส่กระดูกหมูค่ะกระดูกหมูอ่อน เนาะก็มีพริก ใส่พริกน้ำมีทั้งพริกเขียวแล้วก็พริกแดงแล้วก็ตะไคร้ หอมแดงผักอีตูใส่ผักอีตูน้ำค่ะแล้วก็นี่ค่ะขาดบ่ได้ย่านางเดี๋ยวยายเล็กจะโขกน้ำย่านางเนาะย่านางก็เก็บเอาอยู่หลังสวนคือกันค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวยายเล็กจัดการก่อนเฮาจังไปแกงกันเนาะค่ะเนาะ ก่อนแกงเฮาจะมาเคี่ยวหมู กับ บักมี่ให้สุกก่อนเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องใส่น้ำหลายเด้อค่ะ กระดูกหมูสุกเปื่อยดี ร่อน กับบักมี่นี่ สุกพอดี น้ำก็จะให้เหลือพอเอาเจาะนี่ค่ะ พอกระดูกหมูเฮาเปื่อยแล้ว เฮาก็เอาหมากมี่ลงไปต้มใส่กันเคี่ยวใส่กันให้สุกเด้อค่ะเด้อ ถ้าน้ำหน่อยก็สามารถเติมน้ำได้ พอให้ เอ่อ พอหมากมี่เฮาเนี่ย สุกแล้วก็ให้น้ำเหลือนิดเดียวพอคลุกคลิกเด้อค่ะพอเฮาจะได้บ่ต้องเทน้ำทิ้งคุณค่าทางอาหารก็ยังอยู่วิตามินก็จะบ่ได้เสียไปไสค่ะก็จะอยู่ในนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เช็คเมืองค่ะ บักมี่เฮาก็สุกพอดีน้ำก็งวดลงพอดีพอดีกะให้ถูกเด้อค่ะอย่าใส่น้ำหลาย แล้วก็กระดูกก็เปื่อยร่อนพอดีแล้วค่ะซ้ำนี่ สูตรนี่เป็นสูตรของ เอ่อกระดูกหมูเปื่อยเนาะค่ะเนาะ จะเฮ็ดให้แซ่บต่อไป จะใส่น้ำย่านางลงไปเลยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำย่านางลงไป ถ้าน้ำน้อยเกินไปสามารถเติมน้ำได้เด้อค่ะเพื่อนๆ น้ำก็จะประมาณนี้ค่ะจากนั้นก็ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็น ตะไคร้เนาะค่ะเนาะนี่คือตะไคร้กับพริกหลอพริกหลอแดงพริกหลอเขียวใส่ลงไป แล้วก็พริกแกงค่ะพริกแกงนี่จะโขกอ่าพริกสดกับ กับหอมใส่กันเนาะค่ะเนาะ มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายเด้อค่ะผู้ใดกินบ่เผ็ดก็อย่าใส่หลาย จากนั้นก็ใส่นี่ค่ะเกลือเครื่องปรุงคือเกลือ น้ำปลา ต่อไปก็จะเป็นน้ำปลาร้าค่ะอาหารอีสานบ้านเฮาขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้าเนาะ อย่าเพิ่งใส่หลายเด้อค่ะมันจะเค็ม แนวผ้าแซ่บค่ะคือผงนัวค่ะใส่ลงไป น้ำย่านางเขียวเขียวย่านางบ้านยายเล็กนี่เขียวดีแห้งค่ะเพื่อนๆจากนั้น เฮาก็ปล่อยให้หม้อเดือดอีกที่หนึ่งค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ พอน้ำเดือดจังซี่ถ้ามีฟองก็สามารถตักทิ้งได้เด้อค่ะเด้อ ใช้เวลาบ่นานเด้ค่ะ เพราะว่าทุกอย่างสุกแล้ว รอให้แต่น้ำเดือดก็ใส่ได้แล้วค่ะ ช่วงนี้สามารถชิมรสได้ตามต้องการเด้อค่ะเพื่อนๆ พอได้ที่แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ผักลงไปค่ะ คือชะอมเนาะค่ะเนาะผักขากับผักอีตู่ใบแมงลักค่ะ ใส่ลงไป เป็นอันว่าเสร็จค่ะสำหรับแกงบักมี่ใส่กระดูกหมูเฮาสูตรกระดูกหมูเปื่อยร่อนดีค่ะ ชอบไหมคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ยายเล็กในเด้อค่ะ เพื่อที่จะรับชมคลิปใหม่ๆของยายเล็กต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ